สวัสดีค่ะ ดิฉันปราณปรียาค่ะ
สวัสดีค่ะ จิตรชยามาศค่ะ
วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ปวดหลังค่ะ
มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ทานยาอะไรเป็นประจำไหมคะ
ไม่มีค่ะ
พักผ่อนเพียงพอไหมคะ
พอค่ะ
ทานอาหารครบห้าหมู่ไหมคะ
ครบค่ะ
ขับถ่ายเป็นปกติไหมคะ
เป็นค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตตรวจหัตถเวชนะคะ
ค่ะ
กรุณานอนหงายค่ะ
ค่ะ
ตรวจหัตถเวช วางเลขเท้าเป็นเลขสี่นะคะ กดเข่าลงมาที่ที่นอนนะคะ ที่พื้นนั่นเองนะคะ สังเกตว่าหลังเขาเนี่ยโก่ง ขึ้นมาเยอะหรือไม่นะคะ ตรวจทั้งสองข้างนะคะ เข่าคู้กดไปหาผู้ถูกนวด เพื่อจะสังเกตว่าเขามีอาการเกร็งบริเวณหลังหรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะ ใช้มือสอดนะคะ ใช้แขนทั้งหมดเลยนะคะ สอดเข้าไปด้านหลังนะคะ ดูว่า มีส่วนโค้งหรือแผ่นหลัง มีอุปสรรคกับการเอาแขนเข้าไปหรือไม่นะคะ เสร็จแล้ว ก็ทำการ นวดรักษานะคะ จุดที่หนึ่ง วัดเหนือจากเข่าสองนิ้วนะคะ กดบริเวณกึ่งกลางหน้าขานับหนึ่งถึงสิบนะคะ ซึ่งท่านี้จะอยู่ในลักษณะท่านอนก็ได้ หรืองอขาก็ได้นะคะ ห่างจาก หัวเข่าสองนิ้วนะคะ แล้วก็กดนะคะ อย่างที่แจ้งแต่แรกนะคะว่าเราใช้ทำได้สองวิธีนะคะ เสร็จแล้ว วางขาคนไข้ลงนะคะ วัดกึ่งกลางสะดือเป็นหลักนะคะ ห่างจากสะดือ สองนิ้ว ลึกลงไปสองนิ้วนะคะ กด ถ้าดูอาการคนไข้แล้ว มีความรู้สึกตึงมากกว่าปกติ เทคนิคในการ ดูแลนะคะ ให้คนไข้งอเข่าได้ค่ะ งอเข่าขึ้นมานะคะ จนชิดนะคะ ส้นเท้าชิดก้นย้อยค่ะ แล้วก็กดนะคะ ลงไปให้ลึกประมาณสองนิ้ว นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ ต่อไปการแก้อาการปวดหลังนะคะ ผู้ถูกนวดนอนคว่ำค่ะ จุดสัญญาณที่หนึ่งนะคะห่างจากข้อเท้า ด้านหลังนะคะ สองนิ้วนะคะ กดลงไปนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยนะคะ ห่างจากจุดที่หนึ่งนะคะสองนิ้วนะคะ นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ ห่างจากจุดที่สอง สองนิ้ว นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ ห่างอีกเช่นเดิมนะคะสองนิ้วเช่นกันนะคะกดลงไปนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ ยกเว้นข้อพับเข่านะคะ ห่างจากข้อพับเข่าด้านบนสองนิ้ว กด นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ ห่างจากเส้นที่ กดสักครู่นี้สองนิ้วเช่นเดียวกันนะคะ กดลงไปนะคะนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ จุดต่อไปนะคะคือจุดก้นย้อยนะคะ กดลงไปนะคะนับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ปล่อยค่ะ และมาถึงบริเวณข้อต่อสะโพกนะคะ บริเวณสลักเพชรนะคะ กดลงไปนับหนึ่งถึงสิบแล้วปล่อยค่ะ มาถึงที่จุดสัญญาณเอวนะคะ บริเวณนี้จะมีทั้งหมดสี่จุดค่ะ จุดขอบเอวนะคะ จุดที่หนึ่งอยู่ชิดกระดูกนะคะ นวดด้านซ้ายอยู่ชิดกระดูกด้านซ้ายนะคะ กดลงไป นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ปล่อยค่ะ ห่างจากจุด ที่หนึ่งของเอวนะคะขึ้นมาอีกสองนิ้วนะคะ จุดสัญญาณที่สองค่ะ กดลงไปนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ ห่างจากจุดที่สองของสัญญาณเอวนะคะขึ้นมาอีกสองนิ้วค่ะ กดจุดสัญญาณที่สาม นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยค่ะ ห่างกันอีกสองนิ้วนะคะเพื่อมาที่จุดสัญญาณที่สี่ กดนิ่งๆนะคะ นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ปล่อยค่ะ เพราะฉะนั้นการนวดแก้อาการปวดหลังนี้นะคะ จะมีสัญญาณอยู่สองด้านก็คือสัญญาณด้านหน้าที่บริเวณ เหนือเหนือเข่าและที่ท้องนะคะส่วนด้านหลังที่ข้อเท้าผ่านสลักเพชรและมาสิ้นสุดที่กึ่งกลางหลังค่ะ อันนี้เส้นสัญญาณปกติที่เรานวด ตามเส้น ขาในท่านอนคว่ำนวดขา นอนคว่ำนวดหลังนะคะแล้วก็ท่านอนหงายนวดขา และ นอนหงายนวดแขนค่ะ เพราะฉะนั้น ก็เป็น อาการโรคของอาการหนึ่งที่เป็นโรคฮิตมากๆทีเดียว ถ้านวดตามสัญญาณนี้แล้ว ถ้าผู้ถูกนวดมีอาการ มากนะคะ ก็ขอให้ทำซ้ำๆในอาการนี้หลายๆรอบแล้วอาการจะดีขึ้นค่ะ อยากจะแนะนำนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลดการเดิน
ค่ะ
ซ้ำๆนะคะ หรือเดินจนมากเกินไปนะคะ สองก็คือพยายามอย่านอนในท่า ตะแคง
ค่ะ
เป็นเวลานานๆนะคะ งดของแสลง
ค่ะ
ทุกชนิดนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ดื่มน้ำให้ได้วันละ หกถึงแปด แก้ว
ค่ะ
ออกกำลังกายตามวัยนะคะเพราะฉะนั้นการเสียดสะโพกวิธีการออกกำลังกายก็คือ
ค่ะ
ท่านวดตัวเองนะคะ
ค่ะ
อ่าก็ นวดที่ข้อเท้าโดยการใช้มือทั้งสองข้าง
ค่ะ
นวดตัวเองขึ้นมาจนถึง ต้นขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อสำคัญ ขอให้ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ
ค่ะ